กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho ครับวิดีโอในวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงทฤษฎีจุดกำเนิดของเทพอสูรหมาป่า Boreas 1ใน4วายุแห่งมอนสเตดครับโดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นการนำเรื่องราวจากหนังสือ2เล่มมาเล่านะครับคือความฝันที่แตกสลายและป่าไผ่ใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืนครับจะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ ในอดีตอันยาวนานมีดวงจันทร์อยู่3ดวงอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนพวกเธอนั้นเป็นพี่น้องกันพวกเธอมีอายุยืนยาวกว่าเทพแห่งหินและพวกเธอนั้นก่อกำเนิดมาก่อนโลกซะอีกดวงจันทร์ทั้ง3ดวงนั้นเป็นลูกสาวของบทกวีและบทเพลงและเป็นราชินีแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนพวกเธอจะเคลื่อนขบวนไปในรถม้าสีเงินและทุก10วัน1ใน3พี่น้องนั้นจะผลัดเปลี่ยนกันขึ้นครองบัลลังก์หมุนเวียนไปอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งวันนั้น วันที่หายนะมาเยือน ข้อมูลจากหนังสือความฝันที่แตกสลายได้ให้ข้อมูลกับเราว่าดวงจันทร์ทั้ง3ดวงบนท้องฟ้านั้นมีชื่อตามนี้ครับ 1. อาเรีย 2. ซันเนส 3. แคนนอน ดวงจันทร์ทั้ง3ดวงนี้มีคนรักคนเดียวกันคือดาวประกายพลึกทางหนังสือเนี่ยได้เขียนว่าดาวประกายพลึกนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าความจริงๆแล้วเนี่ยเขาชื่ออะไรกันแน่มีเพียงช่วงเวลาที่กลางวันและกลางคืนมาบรรจบกันหนึ่งในพี่น้องทั้ง3จึงจะสามารถเคลื่อนผ่านห้องนอนของดวงดาวที่กำลังจะจางหายไปจากนั้นเมื่อแสงแรกของวันโผล่พ้นขอบฟ้าราชินีแห่งรัตติกาลก็ต้องรีบหนีขึ้นรถม้าของเธอไป พี่น้องทั้ง3คนนั้นมีความรักที่ลึกซึ้งต่อคนรักกันคนเดียวของพวกเธอเช่นเดียวกับความรักที่พวกเธอนั้นมีต่อกันแต่นั่นมันก็คือเรื่องราวก่อนที่จะเกิดหายนะที่พลิกโลกใบนี้จากหน้ามือเป็นหลังมือต่อมาภัยพิบัติได้ทำลายรถม้าของราชินีและทำลายโถงแห่งดวงดาวสามพี่น้องแห่งราตรีก็กลายเป็นศัตรูกันและลงเอยด้วยความตาย สุดท้ายเหลือเพียงร่างอันซีดเซียวร่างเดียวที่คอยเปล่งแสงอันเยือกเย็นยามค่ำคืนหมาป่านั้นเป็นลูกของดวงจันทร์พวกมันจำหายนะครั้งใหญ่และความโศกเศร้าที่เคยเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี ดังนั้นทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวงพวกมันจะคร่ำครวญให้กับโชคชะตาของแม่มันและด้วยเหตุนี้เด็กที่เติบโตมากับฝูงหมาป่าก็เป็นเหมือนพยานรักที่ยังมีชีวิตอยู่ของดาวประกายพลึกและดวงจันทร์และถูกเรียกว่าดวงดาวผู้เศร้าโศกหลังจากที่ผมได้อ่านข้อความเหล่านี้นะครับทำให้ผมมีความคิดว่าบางทีเนี่ยเทพอสูรหมาป่า Boreas เนี่ยจุดกำเนิดของเขานั้นอาจจะมาจากเรื่องเล่าเหล่านี้ก็ได้ครับเนื่องจากถ้าเกิดวัดกันตามอายุจริงๆของเทพเจ้าที่อยู่บริเวณมอนสเตดแล้วเนี่ยเทพอสูร Boreas นั้นมีต้นกำเนิดที่ลึกลับที่สุดเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยได้ดูคลิปเด็กคาราเบียนที่ผมได้ทำไว้นะเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าเทพอสูร Boreas นะอยู่มานานกว่าที่เด็กคาราเบียนจะมาซะอีก อีกทั้งการกล่าวถึงหมาป่าภายในนิยายหรือว่าในหนังสือภายในเกม Genshin Impact เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็น หนังสือป่าไผ่ภายใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืนที่ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆขั้นต้นมาครับหรือว่าจะเป็นหนังสือเรื่องเล่าจากลูกค้าขี้เมาที่กล่าวถึงหมาป่าแก่ตัวหนึ่งครับที่ได้เดินทางไปพบเข้ากับหญิงสาวที่ขับขานร้องเพลงของเหล่าซีรีแถมให้อีกเรื่องนึงแล้วกันครับก็คือหนังสือสุนัขจิ้งจอกในท้องทะเลแห่งแดนดีไลออนครับที่พูดถึงเหตุผลที่สุนัขจิ้งจอกนั้นอยากจะพูดภาษามนุษย์ได้เพื่อนๆลองไปตามอ่านดูนะครับจะมีการเอ่ยถึงหมาป่าด้วยเช่นกันครับจากที่ผมกล่าวมานะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าหมาป่าในมีบทบาทในเทพนิยายภายในเกม Genshin Impact อยู่พอสมควรครับและถ้าหากว่าต้นตระกูลของเทพอสูร Boreas เนี่ยเป็นหนึ่งใน3พี่น้องจริงๆแล้วก็จะสามารถไขข้อสงสัยได้นะครับว่าทำไมพลังของเทพอสูรหมาป่า Boreas เนี่ยมัน OP ขนาดนี้ซึ่งปัจจุบัน Boreas ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ที่ยังหลงเหลืออยู่นั้นเป็นเพียงแค่พลังส่วนหนึ่งของเขาเท่านั้นเมื่อผมกล่าวถึงเทพอสูร Boreas แล้วเนี่ยคนที่จะลืมไปไม่ได้เลยก็คือ Razor ครับโดยต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติโดยคร่าวๆของ Razor นะครับ Razor เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่รู้ที่มาที่ไปแม้แต่นิดเดียวครับตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาถูกเลี้ยงและเติบโตมาพร้อมกับเหล่าเผ่าพันธุ์หมาป่าอย่างไรก็ตามจากคำบอกเล่าของคนส่วนน้อยที่ได้พบเจอเขาเขาได้บอกว่า Razor นั้นมีประสาทสัมผัสทั้ง5ที่ยอดเยี่ยมมีร่างกายที่แข็งแรงและคล่องแคล่วว่องไวในป่านอกจากนี้ยังมักจะเห็นเขาอยู่รวมกันกับฝูงหมาป่าและไม่เข้าโจมตีมนุษย์ที่เข้าไปใกล้อีกด้วยครับมีคนตั้งสมมติฐานว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าซึ่งถูกหมาป่าเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ขึ้นแล้วก็มีคนบอกว่าเขาคือวิญญาณของหมาป่าที่แปลงกายมาอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มเช่นกันครับเรื่องคาดเดาเหล่านี้ครับทำให้หมาป่าหนุ่มคนนี้ดูลึกลับมากเข้าไปอีกอยู่มาวันหนึ่งมีชายแปลกหน้ารูปร่างสูงใหญ่ได้เดินเข้ามาในภูเขาและทำลายค่ำคืนวันอันสงบสุขของเลเซอร์เลเซอร์นั้นไม่ได้รู้จักกับชายคนนี้ครับเขารู้เพียงว่าชายคนนี้เป็นมนุษย์ซึ่งความงุนงงของเขานั้นทำให้ชายแปลกหน้ายิ้มออกมาด้วยความเป็นมิตรและได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเจ้าหนูกลับไปที่มอนสตัดด้วยกันกับฉันไหมชายคนนั้นพูดและยื่นมือออกมายังเลเซอร์เขาและหมาป่าทั้งหลายนั้นต่างก็ไม่เข้าใจความหมายของสิ่งที่ชายคนนั้นจะพูดโดยเหล่าฝูงหมาป่านั้นต่างมายืนปกป้องเลเซอร์ที่ด้านหน้าโดยที่ไม่ยอมแม้จะให้ชายคนนั้นเข้าใกล้เลเซอร์แม้แต่นิดเดียวซึ่งเลเซอร์นั้นได้แอบอยู่ใต้หางของหมาป่าเหล่านั้นพร้อมจ้องมองไปที่รูปร่างและแขนขาของคนคนนั้นและเขาก็มองมาที่รูปร่างและแขนขาของตนเองเลเซอร์นั้นรับรู้ว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดอะไรมากแต่ก็มีปัญหาข้อหนึ่งที่เขาคิดมาตลอดนี่ฉันเป็นมนุษย์หรือเป็นหมาป่ากันแน่นะชายคนนั้นเป็นคนตั้งชื่อเลเซอร์นี้ให้แก่เขาหมาป่าหนุ่มน้อยผู้มีจิตใจบริสุทธิ์นั้นยังไม่เข้าใจในภาษาของมนุษย์แต่ก็รับรู้ได้ลางๆผ่านทางสีหน้าของชายคนนั้นนี่คือชื่อที่ชายคนนั้นตั้งให้แก่ข้างั้นเหรอ เลเซอร์ เวลาผ่านไปชายคนนั้นได้สอนวิชาดาบให้แก่เลเซอร์กรงเล็บเหล็กที่หนักแต่ก็คมพอที่จะตัดต้นไม้ใหญ่ได้ขาดง่ายๆวันหลังน่ะเธอก็ต้องปกป้องเพื่อนของเธอบ้างล่ะเพื่อนงั้นเหรอ เลเซอร์พูดคำว่าเพื่อนตามคำของชายคนนั้นด้วยท่าทางงุนง่ามแต่ก็ไม่ได้เข้าใจความหมายสักเท่าไหร่ซึ่งก็เหมือนกับที่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วชื่อนั้นถือเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเปล่าเพราะว่าจวบจนถึงตอนนี้ชายคนนั้นจากไปแล้วนั้นเลเซอร์ก็ยังไม่เคยได้ยินแม้แต่ชื่อของชายแปลกหน้าคนนั้นเรื่องราวการได้รับ vision ของเลเซอร์นั้นเป็นความจำไม่กี่เรื่องที่เขาไม่อยากจะนึกถึงในวันที่มีพายุฝนฟ้าคะนองวันนั้นอบิสเมดได้ซุ่มโจมตีเลเซอร์จากด้านหลังและฝูงหมาป่านั้นได้เอาตัวเข้าไปบังเลเซอร์ไว้และได้ช่วยเหลือชีวิตเขาและได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญแต่สุดท้าย ฝูงหมาป่าก็ถูกอบิสเมตกำจัดทิ้ง เลเซอร์เห็นสหายถูกสังหารต่อหน้าต่อตา แต่กลับช่วยอะไรไม่ได้เลย จึงส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด เหมือนหมาที่จนตรอก ลูปิคอล พลังสายฟ้าแห่งความโกรธแค้นนั้นได้ก่อตัวขึ้นในตัวเขา และพลังงานธาตุที่ล้นหลามไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา เขานั้นอยากที่จะปกป้องและแก้แค้น เขาปลดโซ่ตรวนทิ้งและยกอาวุธขึ้น อบิสเมตถูกพลังสายฟ้าซัดกระหน่ำจนพ่ายแพ้ไป แต่มันก็สายเกินไปแล้วที่จะช่วยชีวิตสหายที่ถูกกำจัดไปในครั้งนี้ แม้ว่าเขาจะได้รับ vision แต่ตอนนั้นเขายังคงไม่รู้ว่าจะควบคุมพลังงานแบบนี้ได้ยังไง หลังจากนั้นมามีอยู่วันหนึ่งเขาได้พบเข้ากับลิซ่าแม่มดกุหลาบม่วง เขาจึงเริ่มเรียนรู้ความรู้ต่างๆของมนุษย์ ข้าจะไม่ยอมให้สหายคนไหนของข้าต้องบาดเจ็บอีก ทักษะในการใช้ vision ของเลเซอร์นั้นนับวันจะยิ่งแข็งแกร่งและชำนาญมากขึ้น เขาบอกกับตัวเองว่าข้าจะแข็งแกร่งขึ้น ข้าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบได้ เมื่อมีภัยคุกคามเข้ามาข้าจะต้องปกป้องลูบิคอลของข้าเอาไว้ อาจารย์เพื่อนมีความหมายว่ายังไงกันนะครั้งหนึ่งเลเซอร์นั้นไม่ค่อยเข้าใจในคำศัพท์และพยายามพูดด้วยท่าทางติดๆขัดๆพร้อมทั้งถามอาจารย์ที่เพิ่งรู้จักกันในเรื่องต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่จะทำให้มันฝรั่งที่ขุดออกมาจากพื้นดินนั้นเป็นมันฝรั่งที่อร่อยหรือว่าจะเป็นชื่อของดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าว่ามีชื่ออะไรบ้างไม่มีเรื่องอะไรเลยก็ตามที่เขาถามไปแล้วอาจารย์ลิซ่าของเขานั้นไม่รู้ต่อมาเลเซอร์ได้พบเข้ากับเด็กสาวผู้ร่าเริงที่สวมชุดสีแดง พวกเขานั้นกลิ้งไปตามพื้นและตากลมตากฝนด้วยกัน เด็กสาวคนนั้นมีชื่อว่าคลี ช่วงเวลาที่เล่นด้วยกันกับเธอนั้นช่างเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากเหลือเกิน เหมือนกับตอนที่เล่นอยู่ด้วยกันกับหมาป่าเมื่อครั้งที่เขายังเด็ก สมัยนั้นที่เขาเล่นกับพวกหมาป่าทำให้เขามีความสุขเหมือนกัน และในที่สุดเลเซอร์ก็เข้าใจครับ ที่แท้คำว่าเพื่อนก็คือลูปิคอลนี่เอง เลเซอร์นั้นไม่ค่อยเข้ากันได้กับวิถีความเป็นไปของโลกสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังมีความภักดีที่จะตรงไปตรงมา งั้นเธอก็เหมือนกับลูปิคอลงั้นสินะ เป็นสิ่งที่ต้องปกป้องด้วยชีวิต เสียงเห่าหอนของกลุ่มหมาป่าที่ลอยมาแต่ไกลนั้นเป็นเสียงเรียกให้เขานั้นกลับไปยังบ้านของเขา เลเซอร์นั้นก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าตนเองนั้นแท้จริงแล้วถือเป็นหมาป่าหรือว่าถือเป็นมนุษย์กันแน่ แต่เลเซอร์นั้นก็คิดว่าชีวิตแบบนี้นั้นมันก็ดีอยู่มากแล้วล่ะนะ เรื่องราวของเลเซอร์ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าชายร่างยักษ์ที่เลเซอร์กล่าวถึงนั้นคือใคร คำตอบก็คือเขาคือหัวหน้าของกองอัศวินฟาวนิอัสในปัจจุบันครับ อีกทั้งเขายังมีฉายาว่าอัศวินหมาป่า Boreas ใช่แล้วครับ เขาคือวอลกาโดยจากคำพูดของทาทาเกลียเหยอชายเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาอยากจะลองต่อสู้กับอัศวินตำนาน Boreas หรืออีกฉายาก็คือไททันแห่งกองอัศวินฟาวนิอัส อีกทั้งครับวอลกายังเป็นคนสอนการใช้ดาบใหญ่ให้กับเลเซอร์ทำให้เราพอคาดเดาได้แล้วนะครับว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ และใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ หวังว่าเร็วๆนี้เขาจะกลับมาที่มอนสเตดนะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งที่ผมพอจะคิดได้จากคำพูดที่ว่าเด็กที่เติบโตมากับฝูงหมาป่า ก็เป็นเหมือนพยานรักที่ยังมีชีวิตอยู่ของดาวประกายผลึกและดวงจันทร์พอที่จะเป็นไปได้ไหมครับว่าเลเซอร์เนี่ยเขาเป็นทายาทของบุคคลในตำนานทั้งสอง เรื่องนี้ก็ต้องรอทางเกมเปิดเผยข้อมูลออกมาอีกครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหากดูจากสีตาและลักษณะของดวงตาเลเซอร์เนี่ยผมว่ามันดูมีอะไรอะไรเป็นเลสในอยู่เหมือนกันนะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่ผมรวบรวมมาเล่าในวันนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์บอกกันใต้คอมเมนต์นะครับและถ้าหากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดตรงส่วนไหนเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆในสังคมเกมที่มีนิสัยชอบเนื้อเรื่องเกมเหมือนกันเนี่ยมาเห็นคลิปนี้นะครับ เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อความสนุกในการเล่นเกมที่มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ